เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ เดี๋ยวมาพูดถึงในส่วนของ โปรโมชั่นทำดาว สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าลดสเปคของแต่งลงนะครับเหมือนกับคลิปที่แล้วที่ว่าได้แจ้งไว้แล้วนะครับ พูดถึงคลิปที่แล้วก่อนนะครับคลิปที่แล้วเนี่ยเราพูดถึงดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เงินออกรถหนึ่งแสนสี่ประมาณนี้แต่ว่าของแต่งก็จะแต่งตามคันนี้เลยนะครับในส่วนของพวก ยกสองหน้าหลังจัดทรงแล้วก็พวกแม็กยางเป็นออฟเซ็ตลบพวกนี้นะครับ ก็ใช้เงินแสนสี่แต่ว่าคลิปนี้เราจะมาพูดถึง การดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันแต่ลดสเปคของแม็กยางลงนะครับ ซึ่ง โปรโมชั่นที่จะพูดถึงนี้จะใช้เงินออกรถอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับเป็น โปรโมชั่นในการดาวที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ ของแต่งนะครับจะลดสเปคในส่วนของตรงล้อลงนะครับซึ่ง ของแต่งปกติแล้วเนี่ยก็จะได้พวกกระจังหน้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็คิ้วล้อได้นะครับครอบมือไม่ใช่เอ่อเบ้ารองมือก็ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ มีเพิ่มเติมมาเป็นตัวสติกเกอร์นะครับของโปรโมชั่นนี้นะ แล้วก็ตัว ที่ลดสเปคลงก็คือ เราจะพูดถึงล้อนะครับโปรโมชั่นนี้ออกรถแสนสองเนี่ย เราจะไม่ยกนะครับ เราจะใช้โช้ค คือทรงเดิม แม็กยางเราจะลดสเปคลงเป็นออฟเซ็ตศูนย์นะครับก็คือขอบยี่สิบแหละแต่ว่าเป็นแก้มเตี้ยนะครับตัวนี้เป็นยางของ Monster นะครับ ก็เดี๋ยวจะมีรูปขึ้นให้ดูนะครับหน้าปกจะแต่งตามในรูปเลยนะครับซึ่ง ก็ ก็ลดคอร์สลงมาซึ่งในส่วนของ ส่วนต่างตรงนี้เราก็เอาไปเป็นส่วนลดเงินดาวให้จากปกติแล้วถ้าแต่งตามรูป ตามคันนี้เลยเนี่ยออกรถแสนสี่พอเราลดสเปคยางลงไม่ต้องยกเราก็ใช้เงินออกรถอยู่ที่แสนสองนะครับแต่ว่าค่างวดเนี่ยเท่ากัน ค่างวดก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน หกร้อยหกสิบสอง บาทเหมือนกันนะครับ ถูกกว่าโปร ห้าหมื่นห้าพัน เช่นกันนะครับ แล้วก็ จะเป็นโปรโมชั่นเฉพาะในตัวของ Wildtrak ตัวนี้หรือ Wildtrak ขับสอง หก สปีดราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาท จะเป็น โปรโมชั่นของรุ่นนี้นะครับ ทวนอีกทีนะครับ โปรโมชั่น คลิปนี้ก็คือดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เงินออกรถอยู่ หนึ่งแสนสองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ดาว สิบห้า ผ่อนอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อยหกสิบสอง บาท บาท แปดสิบสี่ งวดนะครับ ของแต่งก็จะ แต่งโดยไม่ยกช่วงล่างนะครับ แม็กยางก็เป็นขนาด ยี่สิบ นะครับ กำลังสวย ยี่สิบ ออฟเซ็ต ศูนย์ นะครับ เป็นแก้มเตี้ยนะครับ แล้วก็ใส่คิ้วล้อ ก็จะพอดีเลยนะครับ อันนี้จะเป็น ออฟเซ็ต ลบ ยี่สิบสี่ แล้วก็ยก สอง นิ้ว เราไม่ สำหรับท่านที่ไม่ชอบแบบนี้นะครับ ก็ดูโปรโมชั่นนี้ไปได้นะครับ ดาว สิบห้า ออกรถ แสนสอง นะครับ แต่งแม็กยาง ยี่สิบ ออฟเซ็ต ศูนย์ นะครับ ไม่ยก หรือถ้า ลูกค้าท่านใดก็แล้วแต่คิดว่ารถเนี่ย รถคันนี้ สเปครถมาจากโรงงานแล้วเนี่ย มันดีอยู่แล้ว ไม่แต่งดีกว่านะครับ อยากได้แค่ของแถมมาตรฐาน ฟิล์มกรอบป้ายผ้ายาง ขัดเคลือบสี แค่นี้พอนะครับ ของแต่งไม่เอา ก็มีนะครับ เดี๋ยวพูดในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับ ถ้าแต่งหรือแถมมาตรฐานนะครับ ลูกค้าดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันรายละเอียดเงื่อนไขเดียวกันเนี่ย ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลูกค้าใช้เงิน วันรับรถ หนึ่งแสนสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ของแถมมาตรฐานนะครับ ไม่แต่ง ของแถมมาตรฐานนะครับ ฟิล์มกรอบป้าย ผ้ายางขัดเคลือบสี แล้วที่เหลือก็เอาไปซับเงินดาวนะครับ ปกติแล้วเนี่ยดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ประมาณแสนหกแสนเจ็ดนะครับ รถคันนี้ ก็เหลือประมาณแสนนิดๆแสนสามพันประมาณนี้นะครับ แม็กยางก็จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็คิ้วล้อเดิมๆแบบนี้นะครับ กระจังหน้าก็แบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยน ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคลิปนี้เราจะพูด โปรโมชั่นอยู่ สอง แบบนะครับ ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เงินออกรถ หนึ่งแสนสองหมื่น แปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ง มีกระจังหน้าคิ้วล้อนะครับ ครอบไฟเบ้ารองมือนะครับ แล้วก็แม็กยางขนาด ยี่สิบ ออฟเซ็ต ศูนย์ นะครับ ไม่ยกนะครับ ออกรถ แสนสอง หมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็อีกโปรโมชั่นหนึ่งเราก็พูดถึงในส่วนของดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน แต่ ลูกค้าเลือกรับแค่ของแถมมาตรฐาน ฟิล์มกรอบป้ายผ้ายางขัดเคลือบสีแค่นั้น อย่างอื่นก็เอาไปซับเงินดาว ใช้เงินออกรถอยู่ที่ หนึ่งแสนสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ย้ำนะครับ ดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยมาตรฐานผ่านอยู่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวนี้ ถ้าดาว สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างคลิปแรกที่เราเคยรีวิวไปแล้วออกรถ ห้าหมื่นห้าพัน ลูกค้าก็ ทำเรื่องได้ทุกท่านไม่มีปัญหานะครับแต่เปอร์เซ็นต์ผ่านก็อยู่ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าฝ่ายเครดิตจะดูเยอะนิดนึงนะครับแต่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันพอไปได้ หรือถ้าพูดถึงลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยเราแนะนำทำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ ก็จะดีมากเลยนะครับไม่เหนื่อยนะครับเราไม่ต้องเหนื่อยต้องลุ้นมากนะครับฝ่ายเครดิตก็ไม่ต้องเหนื่อยมากนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเขาจะจะดูจะดูเครดิตเยอะนะครับ โอเคครับยังไงคลิปนี้เดี๋ยว ดูชื่อคลิปก่อนเข้ามาดูก็ได้นะครับหรือว่าลองเลือกดูตามโปรโมชั่นเลยได้นะครับย้ำเลยสเปครถดีมากนะครับตัว Wildtrak ลูกค้าหลายๆท่านชอบมากนะครับ โอเคท่านใดสนใจก็ทักเข้ามา เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาพูดถึงในส่วนของ กลุ่มลูกค้าที่ ออชอบดอกเบี้ยถูกๆนะครับ ดอกเบี้ยถูกๆแต่ไม่แต่งนะครับเดี๋ยวมาพูด มารีวิวให้ฟังนิดนึงแล้วกันครับสำหรับตัว Wildtrak คลิปนี้ขอบคุณมากครับ